สวัสดีครับ <coughs> พบกับเราช่องน้องมีชัย นะครับ ผมวันนี้ก็ จะเป็นการรอดท้องทำบุญวันเกิดนะครับ ผมสะเดาะเคราะห์ ครอบครัวของคุณแม่เมตตานะครับ ผมวันนี้วันเกิดนะครับ ผมวันนี้ก็วันเกิดนางเบญจมาศเวสเตอร์สเตริมนะครับ ผมหรือว่านามสกุลวงด้วงนะครับ ผมนางเมตตาวงด้วง นางเกศวีหลิววงด้วงนะครับ ผมนายสุดเขตวงด้วง นายยิมมี่นี่กวดนะครับ ผมนายโดมินิกเขานิส สมากินะครับ ผมวันนี้ก็ เป็นการรอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์เนื่องในวันเกิดนะครับ ผมวันนี้เราจะ ให้รอดทั้งแม่มีนาและก็แม่ขนุนนะครับ ผมโดยให้ ตาเสือนะครับ ผม นั่ง อธิษฐานให้คุณแม่เลยนะครับ ผม
คุณแม่เอ้ย วันนี้เป็น
นะ
วันการวันผู้สูงอายุ
โอ้ยนาเอ้ย รอดเลยครับ รอดท้องแล้วก็อ้อมมาข้างหน้าเลยนี่รอดแม่มีนาก่อน นะครับ ผมเพิ่งพามีชัยเดิน นะครับ ผม รอดเชือกละ3 รอบนะครับ ผมแล้วก็คุณแม่ เลี้ยงกล้วยนะครับ ผม เลี้ยงกล้วยด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวจะให้กล้วย20 หวีนะครับนี่โอ้มีชัยว่าโอ้ตาทำอะไรตา ตาทำอะไรตา ก็ขอให้คุณแม่นะครับ ผมทั้งหมด ที่เอ่ยน้ำนะครับ ผมมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีแต่โชคลาภนะครับ ผมทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวย นะครับ ผม ที่ได้สะเดาะเคราะห์รอดท้องช้างบูชาโชค น้องมีนาและก็แม่ขนุนนะครับ ผมแล้วก็น้องมีชัย นี่เพิ่งพาไม่มีนาอาบน้ำเดินมาอ่ะ ป้าขนุนของเรา อาบน้ำมาก่อนเพื่อนเล่นทรายแล้วอ่ะ ลอดท้องช้างท้องทีนี้นะครับ ผม อธิษฐานให้คุณแม่หน่อย อ่ะ ลอดเลยขนุนเอ้ย บุญ โอ้ป้าขนุนยืนนิ่งเลยนะครับ นี่ ขอให้คุณแม่ทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยน้ำนะครับ ผมมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย นะครับสาธุ นี่โอ้ป้าขนุนอ่ะคุณยายและคุณแม่ท่านเลี้ยงกล้วยด้วยนะครับ ผมเลี้ยงกล้วยด้วยมาถือ
แม่เมตตาและกับพวกที่
เดี๋ยวเอ่ยน้ำช้าง ป้อนกล้วยก่อน
ต่อ หอดอยู่คนนับไว้นั่นแหละ ว่าไงมีชัยอายุอย่างนี้เลยเหรอลูก ก็ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะแม่จ๋าสะเดาะเคราะห์บูชาโชคเนาะ
นี่ คุณแม่ เลี้ยงกล้วยได้หลัวนึงเลยนะครับผม เอ้า เฮ้ย
บุฟเฟ่เลยลูก บุฟเฟ่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวเบิ่ง
ให้จิ๋วกินเองเลย สะเดาะเคราะห์บูชาโชคสงกรานต์ปีใหม่เด้อค่ะคุณแม่ขอให้ครอบครัวของคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยร่ำรวยเด้อช้างท้อง17 เดือนกับช้างแม่ลูกอ่อน9 เดือนนะคะ บุฟเฟ่เลยมีชัยบอกว่า นี่นะคะป้าขนุนของเราก็ตั้งท้องได้17 เดือนแล้วส่วนน้องมีชัยก็9 เดือนจะเข้า10 เดือนแล้วนะคะคุณแม่เอามาฝั่งนี้สิแม่มีนามีการขโมยกล้วยไปอยู่ฝั่งนู้นลูกกวนเกินไปแล้วลูกมา
มัวแต่ลูกกวนนู่นฝั่งนี้กินหมดแล้ว
เลยอะ
อ่ะ นี่นะครับผมเราจัดให้เป็นหลัวเลย
เป็นบุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่เลยปลาขนุนกับน้องมีชัย ก็ วันนี้ก็เป็นวันเกิดครอบครัวของคุณแม่เมตตานะครับผมนาง เบญจมาศนะครับผมเวสเตอร์สเตริมนะครับผมหรือนามสกุลเดิมวงด้วงนะครับผมคุณแม่เมตตาวงด้วง แม่เกศวีริวหรือนามสกุลเดิมวงด้วงนะครับผมนายสุดเขตวงด้วง นายยิมมี่นี่กวาดนะครับผมนายโดมินิกคา ซิสมากินะครับผมขอให้ทุกท่านที่เอ่ยนามมานะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับผมเนื่องในวันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลูก
นะครับ
หอบไปแม่มีนาพิการต้องหอบ
เพิ่งอาบน้ำมานะครับผมเพิ่งอาบน้ำมาก็เลยได้มัดคอไว้ พาเดินในบ้านดูอ่ะกิน บ่เบิ้งบ่คุ้นจานนี่ คุณเอาอีขาวไปเดี๋ยวจะเอาเขาไปให้พระเจ้าสี ขั้นไหน จะไปเขียนยัง
คนเป็น มาปล่อยจะเข้าไปได้ โอ้บุฟเฟ่เลย เบิ่งแม่มีนา งามได้พักเหลืองสวยสามแม่ลูก
อะ เราไปค่อยกินนะครับผมเดี๋ยวก็จะแย่งกัน
มีชัยกินไปแล้ว3 หวี อิ่ม
เอ้ยเอ้ยตัวเนี้ยตัวกวนเขาครับนี่
เบิ่งนมมันไหมนมไม่ใช่ลองลองดู
อร่อยเลยนะครับผมเลี้ยงกล้วยคุณแม่เลี้ยงกล้วยด้วยนะครับผม ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านเด้อนะครับผมครอบครัวของคุณแม่เมตตา ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะคร
จะได้จังหอมไปัเต็มปากครับตัวนี้
บ สำหรับเช้านี้เนาะนะครับผมก็จะ ขอ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ